สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะมาพูดคุยกันนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจว่าในเรื่องของการปิดอ่าวซึ่งก็เป็นการปิดเพื่อคุ้มครองพ่อแม่พันธุ์ของสัตว์น้ำนะครับจะมีการปิดอ่าวไทยตอนกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องเป็นตอนกลางแล้วตอน ตอนต้นหรือว่าที่อยู่ติดกับกรุงเทพหรือว่าอ่าวกอไก่อ่าวรูปกอไก่เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันกับคุณบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์ครับก็จะพูดคุยกันกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับในฐานะที่เคย เป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องราวของการวางแผนภาษีเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยต้องรู้นะครับแนวคิดที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลได้มอบหมายให้ธนาคารออมสิน ดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อแก้ปัญหาหนี้ให้กับประชาชนโดยนำเอามาตรการต่างๆมาใช้อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นการ เร่งให้ความช่วยเหลือบุคลากรภาครัฐ ในการแก้ไขหนี้นะครับธนาคารจึงขอเชิญชวนสหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการ และรัฐวิสาหกิจ มายื่นขอสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับโดยใช้ชื่อว่าสินเชื่อสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อแก้ไขหนี้บุคลากรภาครัฐเพื่อจะได้นำไปเป็นเงินทุนในการปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำให้กับสมาชิกนะครับซึ่งสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์อย่างเช่นข้าราชการครูตำรวจทหารพนักงานรัฐวิสาหกิจเพื่อนำไปใช้ในการไถ่ถอนหรือว่ารีไฟแนนซ์ หนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงนะครับเอามาไว้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ของสมาชิกแต่เพียงที่เดียว จึงจะถือว่าเป็นการช่วยลดภาระดอกเบี้ยแพงให้กับกลุ่มลูกหนี้รายย่อยที่มีรายได้ประจำของหน่วยงานภาครัฐดังกล่าวนะครับ สำหรับสินเชื่อสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้บุคลากรภาครัฐนี้จะมีวงเงินของ โครงการนี้จำนวน ห้าพัน ล้านบาทนะครับเป็นสินเชื่อระยะยาวโดยจะปล่อยสินเชื่อให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ของหน่วยงานภาครัฐหรือว่ารัฐวิสาหกิจตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์เพื่อนำไปใช้เป็นเงินทุนในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิกที่มีกับสถาบันการเงินนะครับรวมทั้งหนี้นอกระบบหรืออื่นๆ โดยอัตราดอกเบี้ยปีแรกจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีนะครับมีช่วงระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้น เป็นเวลานานสองปีด้วยกันโดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเจ็ดปี แล้วก็จะยกเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมสินเชื่อต่างๆนะครับดังนั้นจึงขอเชิญชวนสหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยงานภาครัฐยื่นขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับสมาชิกได้นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทาง จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับก็ทาง Facebook นะครับ จี เอส บี Society ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าจากทางธนาคารออมสินหนึ่งรางวัลด้วยกันเป็นกระเป๋ารูปทรงตะกร้านะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าเป็น YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook และมีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับทางรายการก็จะมีของขวัญพิเศษมอบให้กับท่านผู้ชมในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นจะใช้ระบบการสุ่มเช่นเดียวกันนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวน สหกรณ์ออมทรัพย์ของรัฐนะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยงานภาครัฐ ขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับซึ่งใช้ชื่อว่าสินเชื่อสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อแก้ไขหนี้ บุคลากรภาครัฐนะครับโดย โครงการนี้หรือว่าสินเชื่อนี้จะมีจำนวนเงินทั้งหมด ห้าพัน ล้านบาทด้วยกันตัวอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับขอเชิญชวนสหกรณ์ออมทรัพย์ ที่เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ของหน่วยงานของภาครัฐนะครับยื่นขอสินเชื่อเพื่อขอสินเชื่อในอัตราดอกเบี้ยต่ำ โดยใช้ชื่อว่าสินเชื่อสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อแก้ไขหนี้บุคลากรภาครัฐนะครับซึ่งจะมี วงเงินสินเชื่อทั้งหมด รวม ห้าพัน ล้านบาทด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อแก้ไขหนี้พระบุคลากรภาครัฐเนี่ยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ธนาคารออมสินขอเชิญชวนสหกรณ์ออมทรัพย์ ที่เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์หน่วยงานภาครัฐเนี่ยมายื่นขอสินเชื่อดังกล่าวนะครับเพื่อนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับบุคลากรภาครัฐคำถามคือวงเงินสินเชื่อรวมของโครงการนี้เนี่ย จะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับมีจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์จากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสัญญาพรแก้วจันยานะครับขอแสดงความยินดีด้วย เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ การประกาศปิดอ่าวไทยตอนกลางเพื่อคุ้มครองพ่อแม่พันธุ์สัตว์น้ำนะครับจะมีแนวคิดที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครับ สวัสดีครับคุณจิรพัฒน์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ กับเรื่องการปิดอ่าวเนี่ยอยากจะขอความรู้ก่อนครับที่มาที่ไปตรงนี้เป็นยังไงบ้างคุณบัญชา
ครับเรื่องปิดอ่าวหรือภาษาราชการ เรียกว่าการออกประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพื่อ บริหารจัดการควบคุม ฤดู สัตว์น้ำมีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนครับท่านครับซึ่ง
ครับ
ในเขตพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย ก็ได้กำหนดการปิดอ่าวเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกก็ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า พฤษภา ของทุกปีนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ เขาม่องไล่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็
ฮะ
ดึง ดึงตีเส้นตรงเข้าไปในทะเล
ครับ
ประมาณ สามสิบ ไมล์ก็แล้วแต่โค้งเว้าของชายฝั่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ลากเส้นตรงไปผ่านจังหวัดชุมพรจน ไป ครอบคลุมเกาะสมุยเกาะพะงันอ่าหมู่เกาะอ่างทองอ่าดอนสักแล้วก็เข้าที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ดอนสัก ฮ่าฮะ
ซึ่งกินกินพื้นที่ประมาณสองหมื่นหกพันสี่ร้อย
โอ้โห
ตารางกิโลเมตร หรือถ้าคิดเป็นไร่ก็ สิบหกจุดห้า ล้านไร่ครับ
ครับ เกือบหมดอ่าวไทยเลย
ถามว่า สามจังหวัดนี้ปิดทำไมก็
ฮ่าฮ่า
เพื่อ จากการศึกษาทดลอง ของ กรมประมงร่วมกับสถาบันต่างๆมาอ้วงเวลา หลายสิบปีและก็ประกาศฉบับใหม่ก็เพิ่งมา ปรับปรุงให้ตรงกับสถานการณ์สภาวะนิเวศต่างๆนะครับ ก็ออกประกาศเมื่อปี หกสิบ เพื่อที่จะคุ้มครองพ่อแม่พันธุ์โดยเฉพาะพันธุ์ปลาทู ซึ่งจะไข่
อืม
จะไข่แก่จะอพยพ นะครับเดินทางมาวางไข่ซึ่งมีไข่แก่นะครับช่วง
ครับ
ช่วงนี้นะครับจะมาวางไข่ต่างพื้นที่ที่ได้นำเรียน นะครับอันนี้ก็เลยได้ออก ประกาศเพื่อคุ้มครองทีนี้
ฮะ
พอเขาวางไข่เสร็จเนี่ยลูกปลาทูโดยพฤติกรรมทางวิชาการเราพบว่า เขาจะวิ่งเข้าหาฝั่ง โดยระยะ ทางห่างฝั่ง ประมาณเจ็ดไมล์
ครับ
นะครับในเขตสามจังหวัดนี้เช่นกัน แล้วก็มีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ เป็นพื้นที่รอยต่อตั้งแต่เขาม่องไล่ถึงอำเภอหัวหิน
อืม
อีกจุดหนึ่งด้วยครับก็จะครอบคลุมพื้นที่สองจุดนี้เพิ่มอีกหนึ่งเดือนก็คือตั้งแต่
ครับ
สิบหก พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนาตรงนี้ ก็เพื่อที่จะ คุ้มครอง ปลาทูตัวเล็กและปลาทู หนุ่มสาวนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาได้เดินทางต่อไป นะครับเข้าไปสู่อ่าวไทยรูปตัวกอก็คือประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีและก็สามสมุทรจนถึงชลบุรีซ
อืม ครับ
ึ่งเราก็จะทยอยปิดอ่าวอีก ต่อไปซึ่งมีประกาศอยู่แล้วด้วยนั้นถามว่ามาตรการนี้จะจะ จัดมาเพื่ออะไรวัตถุประสงค์ก็คุ้มครองพ่อแม่พันธุ์ลูกพันธุ์แล้วก็คุ้มครองส่งต่อให้เขาได้เป็นปลาทูที่
ครับ
โตเป็นหนุ่มสาวจนถึงวัยเจริญพันธุ์แล้วก็ให้นำมาใช้ประโยชน์ได้ครับท่านครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะรบกวนคุณบัญชาอย่างนี้ว่าท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปลาทูต้องไป ไปเกิดผมใช้คำง่ายๆภาษาชาวบ้านเนี่ยนะฮะไปเกิดแถวแถวชุมพรแถวสุราษฎร์แล้วก็ทำไมถึงมาโตเต็มวัยที่ที่มหาชัยที่สมุทรสาครสามสามสมุทรที่ว่านี้ฮะเพราะอะไรฮะ
ครับคือข้อมูลวิชาการเนี่ยจริงๆปลาทูเขาก็ สามารถผสมพันธุ์วางไข่เป็น เป็นการทั่วไปนะครับไม่ว่าจะ
ครับ
ตราดจันทร์นะครับแต่ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวที่เรียนเนี่ยเป็นระยะที่เขา พีคสุดหรือความสมบูรณ์เพศ ของเขาเนี่ยสูงที่สุดประกอบกับ
ฮะ
กระแสน้ำก็ดีระบบนิเวศก็ดีในสามจังหวัดเนี่ยนะครับที่พ่อแม่พันธุ์เขาต้องวิ่งมาเมื่อเขาเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วเนี่ยเขาวิ่งมาที่หมู่เกาะอ่างทองเกาะสมุยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะเป็นแหล่งที่มีความเหมาะสม
ครับ
เพราะว่า
อืม
ของกระแสน้ำก็ดีนะครับลักษณะของอ่าวก็ดีลักษณะพื้น ชายหาดที่ยาวมากตั้งแต่ประจวบ
ครับ
ท่านจะเห็นว่ายาวของประจวบคีรีขันธ์นะแต่ก็มีเกาะครับ
อุ้ย ยาวเลยฮะ
เกาะแก่งมากมาย
ครับ
นะครับอัน พื้นที่ที่เรา ไปสำรวจซึ่งในทะเลเนี่ยก็จะมี กำหนดจุดทุกหนึ่งตารางไมล์เนี่ยกรมประมงจะมีเขาเรียกจุดสถานีสำหรับเก็บข้อมูลวิชาการครับท่านครับทีนี้
อืม
จุดเนี้ยครับที่ พบว่าปลาทูหนุ่มสาวและก็เจริญพันธุ์จน มีไข่แก่มากที่สุดเลยต้องคุ้มครอง
ครับ
นะ แล้วก็พอเกิดแล้วเขาก็เข้าใกล้ฝั่งเราก็ไปคุ้มครองต่อพอเป็นหนุ่มสาวเราก็ส่งต่อแต่ถามว่า แล้วยังให้ใช้ประโยชน์ได้ไหมตรงนี้ก็ยังให้ใช้ได้ยังมีกลุ่มเครื่องมือที่ ประสิทธิภาพไม่สูงมากที่จะทำให้ตัดตัดวงจรเขาก็
อ๋อ กวนตาห่างเนี่ยฮะ
ยังอนุญาต ครับซึ่งเครื่องมือที่ยังให้ใช้ได้เนี่ย มีมีจำนวนเยอะมากเช่น เครื่องมือแม้แต่อวนลากเองถ้าเป็นอวนลากแผ่นตะเข้อวนลากคันทางที่เรือไม่เกินสิบหกเมตรแล้วให้ทำเวลากลางคืนและทำนอกเขตชายฝั่งก็ยังให้ทำได้
อืม
หรืออวนติดตาปลา ที่ประกอบกับเรือที่ต่ำกว่าสิบตันกรอสและก็ความยาวอวนไม่เกิน สองพันห้าร้อย เมตร ก็ ยังให้ทำได้
ครับ
เครื่องมืออวนปูเครื่องมือครอบช้อนยกหมึก เครื่องลอบปูลอบหมึก ซังชนิดที่ทำเรือพื้นบ้าน
อืม
ลาดหอยอวนดุนเคย แล้วก็กลุ่มเรือที่ขนาดต่ำกว่าสิบตันกรอสนะครับที่เป็นกลุ่มที่ไม่มีประสิทธิภาพที่ใช้เครื่องมือสูงก็ยังให้ทำได้
ครับ
ก็สรุปว่า ฤดูปิดอ่าวไม่ได้ปิดทุกเครื่องมือปิด
ฮะฮะ
เฉพาะ หนึ่งห่วงเวลาสองพื้นที่และก็สามเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง
ครับ
ที่จะ ทำให้มีผลต่อทั้งพ่อแม่พันธุ์ลูกพันธุ์และก็ ปลาหนุ่มสาวที่จะเป็นสต็อกให้ใช้ในรุ่นถัดไปครับท่านครับ
อืม ครับแสดงว่าเอ่อเมื่อปลาทูแม่พันธุ์ทั้งหลายเนี่ยไปไปออกลูกนะฮะที่แถวแถวสุราษฎร์ธานีอะไรปุ๊บเนี่ย เรายังสามารถจับแม่ปลาทูมากินได้อยู่ถูกไหมฮะ
ยังครับยังสามารถจับได้เพราะขับจับได้อยู่เพราะว่านอกเขตพื้นที่
จับได้อยู่
ที่ลองร้อยสิบห้าออกด้านนอก
ครับ
ก็ยังสามารถจับได้หรือจังหวัดอื่นที่ไม่อยู่ในแผนที่ในช่วงเวลาพื้นที่ก็ได้ก็ยังมีอีกตั้ง
ฮะก็ได้ อืม
สิบเก้าจังหวัดนะครับสามารถจับได้หรือห่วงเวลาที่ไม่อยู่ในห่วงเวลาที่ได้นำเรียนและก็อยู่ในจังหวัดอ่าวไทยรูปตัวกอถ้าไม่อยู่ในห่วงเวลาที่ปิดก็ยังสามารถจับได้ครับ
ครับ ฮะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาของเขาในการเติบโตขึ้นมาหมายถึงลูกปลาทูเนี่ยนะฮะจะเติบโตขึ้นมาจนกระทั่งมาถึงประมาณสักกี่เดือนฮะถึงจะเอ่อเปิดอ่าวแล้วก็ให้ปลาทูเหล่านี้เนี่ยมันมาอยู่แถวๆไอ้ตัวอ่าวสามสมุทรที่ว่านี้นะฮะ
ครับซึ่งระยะเวลาที่ปิดตรงนี้นะครับก็รวมทั้งสองระยะก็เป็นเวลาสี่เดือน
สี่เดือนครับ
ครับพอพอสี่เดือนเนี่ยมีปลาหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งที่เข้าอ่าวไทยรูปตัวกอ
ครับ
เราก็เลือกปิดพื้นที่ในอ่าวไทยรูปตัวกออีกแต่เป็นพื้นที่ที่น้อยมากครับเอาเฉพาะเขตที่อยู่ชายฝั่งจริงๆตั้งแต่ช่วงสิบห้ามิถุนา
อ๋อ ฮะ
ถึง สามสิบกันยาซึ่งก็กันพื้นที่สลับนะครับเพื่อไม่ให้เดือดให้พี่น้องชาวประมงเดือดร้อนและก็เปิดให้เครื่องมือบางชนิดจับได้ก็สรุปว่าในอ่าวไทย
อืม
ในอ่าวไทยรูปตัวกอประกาศ กระทรวงเกษตรและประกาศกรมประมงก็ยังไปคุ้มครองเขาแต่ว่า
ครับ
เลือกปิดที่สำคัญสำคัญจริงๆเพื่อให้นำมาใช้ประโยชน์ได้ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ล้วนแต่ได้ศึกษามาจนตกผลึกเป็นวิชาการแล้วสร้างกระบวนการยอมรับของ
อืม
พี่น้องชาวประมงผู้ผู้นำทรัพยากรมาใช้นี่ก็ต้องขอบคุณ
ครับ
พี่น้องชาวประมงนะครับที่ที่ได้เห็นความสำคัญโดยเฉพาะ เพิ่งประกาศปิดอ่าวไปที่จังหวัดชุมพรซึ่งทำพิธีการโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านได้ให้ความสำคัญและสร้างความจริงจังในเรื่องนี้และก็ให้นโยบายที่ชัดเจนว่า
อืม
ให้ประชาชนมีส่วนร่วมมิให้เกิดความเดือดร้อนและก็ขอให้ใช้บนหลักวิชาการเพื่อ
ครับ
ให้เกิดความยั่งยืนกับพี่น้องชาวประมงครับท่านครับ
อืมครับแม่น่าสนใจนะฮะเอ่อถ้าเกิดสมมติเราไม่มีการปิดอ่าวเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับกับทรัพยากรสัตว์น้ำเรา หมดไหมฮะ
ครับ ทรัพยากรประมงเนี่ยขอเรียนท่านว่าเป็นทรัพยากรเกิดใหม่ทดแทน
ใช่ใช่
แล้วก็ ทดแทนเร็ว แล้วก็ออกลูกครั้งหนึ่งเนี่ยหลักหมื่นหลักแสน
ครับ
ทีนี้ถามว่าการปิดเนี่ยเรามีตัวเลขนะครับเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยสามารถจับปลาทูได้ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ ตันนะครับ
อืม
มูลค่าถึง สามพันสามร้อย กว่าล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับปี หกห้า เนี่ย ปี หกห้า จับได้แค่ สามหมื่นห้าพัน ตันก็เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ
ครับ
สิบหก นะครับ ฉะนั้นเป็นข้อมูลที่ชี้ชัดว่ามาตรการนี้นะครับ เหมือนอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับสามารถที่จะสร้าง
ฮะ
มูลค่าเพิ่มให้ทรัพยากรนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าไม่ปิดเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ปิดก็
ฮะถ้าไม่ปิด
ถ้าไม่ปิดก็ จะทำให้ทรัพยากรพ่อแม่พันธุ์ก็ดี โดยเฉพาะในช่วงแรกที่เขาจะมาวางไข่ในสามจังหวัดเนี้ย
ครับ
เขาจะถูกเขาจะถูก ตัดตอน เมื่อถูกตัดตอนแล้วจะทำให้ไม่มีสัตว์น้ำ รุ่น ต่อไปเนี่ย
อืม
มา จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็เหมือนคำกล่าวที่ว่า ปล่อยสิบเกิดแสนหวงแหนไว้ให้ลูกหลานอย่างนี้ครับ
ฮะฮะฮะ
ครับ
ครับสมัยก่อนก็เราอาจจะรู้สึกว่าแหมกินปลาทูไข่นี่มันอร่อยแต่ณวันนี้เนี่ยไม่ควรจะกินเลยนะฮะคุณบัญชาฟังดูแล้ว
ครับ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะฮะอืม
ครับครับ เพราะว่าในท้องเขาในห่วงเวลานี้ก็
ครับ
มีไข่อยู่ ถ้าปล่อยให้เขาได้วางไข่เนี่ยก็จะทำให้ ตัวที่วางไข่เป็นตัวอ่อนมีอัตรารอด เมื่อรอดแล้วก็จะเป็นวัฏจักร ของปลาหนุ่มสาวที่เรามาใช้ประโยชน์ได้เกิดความคุ้มคุ้มค่าครับท่าน
ฮะ ครับแต่ละท้องแต่ละท้องนี่มีประมาณกี่กี่พันกี่หมื่นตัวเนี่ย
ครับก็ในระยะสมบูรณ์เพศของปลาทูที่ ความยาว ประมาณสักครึ่งฟุตเป็นต้นไปเนี่ยนะครับที่เข้า
ครับ
stage แล้วเนี่ยเราก็มีข้อมูลวิชาการว่ามี มีไข่นะครับ ที่พร้อมที่จะฉีดน้ำเชื้อแล้วก็ ออกมาด้านนอกเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยก็หลักประมาณ แปดหมื่น ฟองขึ้นไป
แปดหมื่นเลยนะฮะ
นะครับ ครับแต่ว่าโดยระบบผสมแล้วเนี่ย
ครับ
ในในวัฏจักรเมื่อเขาออกมาเป็นตัวเล็กก็ถูกการควบคุมในระบบนิเวศโดนปลาตัวอื่นกินเนี่ยฉะนั้นอัตรารอดมันก็มี
ฮะ
มีระบบที่ควบคุมตามธรรมชาติอยู่ครับท่านครับ
ครับ ประมาณเท่าไหร่ได้ฮะ
อัตรารอดตอนนี้
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ข้อมูลวิชาการก็มี หลักไม่น้อยกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่เรามีข้อมูลครับ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับครับ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์คือถ้าแสนหนึ่งก็จะรอดประมาณสักเอ่อห้าพันถึงหนึ่งหมื่นตัว
ครับแต่เขาก็
แต่นี่เป็นธรรมชาตินะเข้าใจได้
ครับ
ครับ
เป็นธรรมชาติครับซึ่งกรมประมงก็
อ่าฮะ
ก็เอามาเพาะพันธุ์ที่ศูนย์วิจัยขณะนี้ก็เราสามารถเพาะพันธุ์ลูกปลาทูได้แต่ว่า ความคุ้มค่า
ค่าใช้จ่าย
สู้ให้เขาอยู่ในธรรมกับค่าใช้จ่ายสูงสู้ให้เขาอยู่ในธรรมชาติแล้วก็
ครับ
ใช้ระบบให้เขาวางไข่แล้วก็ควบคุมพื้นที่เนี่ยต้นทุน ของการลงทุนเนี่ยจะน้อยกว่าเยอะมากเลยครับก็นั้น
อืม
ก็ยังยืนยันว่าการดำเนินการมาตรการปิดอ่าวหรือควบคุมปลามีไข่วางไข่เลี้ยงตัวอ่อนเนี่ย
ครับ
ยังมาตรการที่เหมาะสมและก็สร้าง ความดุลยภาพสู่ความยั่งยืนให้พี่น้องชาวประมงครับ
ฮะผมอยากรู้จังเลยคุณบัญชาครับว่าถ้าสมมติชาวประมงเขาไปจับไอ้เจ้าแม่ปลาทูที่มีไข่อยู่เต็มท้องได้เนี่ยเขาจะทิ้งไหมฮะ
โดยหลักกันนะครับคือ
แล้วมันคัดยาก
การการทำการประมง ของพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็น อวนลอยก็ดีนะครับอวน ติดตาก็ดีเนี่ย ปลาที่ติดอวนก็จะคือจะเสียชีวิตนะครับจะตาย
อ๋อตายเลยใช่ไหมฮะอืม
ฉะนั้น ครับจะตายและถ้าเป็นอีกเครื่องมือบางประเภทเช่นติดอวนลากอย่างนี้นะครับก็ใช้เวลาถึง
ครับ
หกถึงแปดชั่วโมงกว่าจะกู้อวนครั้งหนึ่งเขาก็
อ๋อ ดิ้นไม่ไหวแล้วอืม
เข้าถุงอวนอ่าครับนั้นก็การจะปล่อยก็ก็ค่อนข้างจะ
ฮะ
ไม่สามารถปล่อยได้พูดอย่างนี้นะครับ
อ๋ออันนี้ที่ผมถามนี่ไม่ใช่อะไรมันเลยเป็นเหตุจำเป็นว่าทำไมเราถึงต้องกะระยะในการเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ฉะนั้น ใช่ใช่ครับก็เลยต้องเผื่อต้อง กันพื้นที่ต้องควบคุมต้อง
ครับ
เอาตัวสต็อกเนี่ยนะครับที่จะคุ้มครองให้เขาอยู่ให้ได้
อ่า ครับอ่ะเอาละครับได้ความรู้เยอะเลยวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณบัญชาครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัญชาสุขแก้วนะครับอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี่นะครับปิดอ่าวปุ๊บก็คงปลาทูไม่ได้แปลไม่มีให้กินมีนะฮะยังมีให้กินอยู่อาจจะเป็นปลาทูจาก เพื่อนบ้านบางอะไรบ้างบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันใช่ไม่ใช่ยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าจะให้อร่อยจริงๆสำหรับปลาทูไทยเราวิธีการแบบนี้จะทำให้มีปริมาณเพียงพอเมื่อถึงเวลาที่เขาจะกลับเข้ามาเติบโตอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจวันนี้วันศุกร์ก็จะพูดคุยกัน กับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวเรื่องราวของการวางแผนภาษีนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยต้องรู้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อแก้ไขหนี้บุคลากรภาครัฐนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะอยากจะเชิญชวนให้สหกรณ์ออมทรัพย์ บุคสหกรณ์ออมทรัพย์ของภาครัฐ ของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับมายื่นขอสินเชื่อดังกล่าวเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาหนี้ให้กับบุคลากรคำถามคือได้มีการตั้งวงเงินสินเชื่อทั้งโครงการเนี่ยนะครับ จำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ